สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งการฟ้อนการรำครับ เปิดงาน เปิดงานครับ ประเพณีบุญบั้งไฟครับ บ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ เป็นหมู่บ้านของคนอีสานเฮาที่มาอยู่จังหวัดสุโขทัยอีกหนึ่งหมู่บ้านครับผม บ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับ นางรำ รำเปิดงานบุญบั้งไฟครับพี่น้อง ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ครับผม ประเพณีบุญบั้งไฟครับผม บ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับผม นางรำลำเปิดงานนะครับผม พาพี่น้องครับมาอยู่ที่งานบุญบั้งไฟนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟครับผม คนอีสานบ้านเฮาไปอยู่ไสก็บ่ลืมครับผม ประเพณีบุญบั้งไฟขอฟ้าขอฝนครับพี่น้อง จัดมา 30 กว่าปีแล้วครับ ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับผม เป็นคนอีสานที่มาอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ อีกสองหมู่บ้านครับพี่น้อง จัดประเพณีบุญบั้งไฟครับ จัดประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผม ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ม่วนซื่นโฮแซวครับ ดีใจครับพี่น้อง ได้มาร่วมงานบุญบั้งไฟครับ ได้มาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟครับผม ชมบรรยากาศเปิดงานครับ ประเพณีบุญบั้งไฟครับผม นางรำกะรับค่าน้ำดงน้ำดื่มครับผม จากท่านนายก จากท่าน สจ. ครับ มอบค่าน้ำดงน้ำดื่มให้กับนางรำครับ ประเพณีบุญบั้งไฟครับ บ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับผม ขอบคุณท่าน สจ. ครับผม มอบค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าน้ำดื่มครับ ให้นางรำบ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับพี่น้อง ประเพณีบุญบั้งไฟของคนอีสานเฮาครับ ที่มาอยู่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมอีกหนึ่งหมู่บ้านครับผม ทำพิธีเปิดงาน เปิดงานครับ บุญบั้งไฟ บรรยากาศครับ อยู่ลานวัด บ้านลานตาเมืองครับผม ตอนนี้อยู่ลานวัด วัดลานตาเมืองนะครับผม ม่วนซื่นโฮแซวครับ งานบุญบั้งไฟครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ชมครับผม อยู่ทางภาคอีสานเฮาก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่อยู่ทางภาคเหนือเฮา สุโขทัยเฮานี่ก็สิบ่ค่อยปกติครับ เพราะบ่ได้จัดทั่วหมู่บ้านครับผม จัดแต่หมู่บ้านของคนอีสานที่มาอยู่จังหวัดสุโขทัย จัดเป็นบางหมู่บ้านครับผม ประเพณีบุญบั้งไฟเฮา ไปไสก็บ่ลืมครับผม ประเพณีบุญบั้งไฟเฮาครับ ขอฟ้าขอฝนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลครับพี่น้อง ไปชมนางรำอีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เตรียมสิรำเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟครับ บ้านลานตาเมือง บ้านหนองตาเพ็งครับผม อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ นางรำกำลังสิรำเปิดงานครับ ให้นายก อบต. ให้ท่าน สจ. ได้ชมนะครับ ม่วนซื่นเฮแซวครับ บุญบั้งไฟบ้านเฮาครับพี่น้อง